มาทานก๋วยเตี๋ยวกัน
ไปมาจากสิงคโปร์ กลับจากฮ่องกงประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ไปสิงคโปร์ต่อ
เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะก๋วยเตี๋ยวเรือ
วันนี้มันแดงไง เป็นแบบ
กำลังปรุง
มีดิมีดิ
ทานด้วยกันจ้ะ
มันก็สิ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
เผ็ดอยู่นะอย่าใส่พริกเยอะ
เผ็ดเมื่อวันก่อนเผ็ดมากเลย แซ่บแซ่บแซ่บ ไม่ต้องเติมก็ได้ แต่เติมน้ำส้มนิดนึง
ไม่ต้องเติมก็ได้
อร่อย หวานแล้วพอ เขาเติมอะไรมั่ง
ใส่หมดทุกอย่างแล้ว
ไม่ต้องพูดอยู่ว่าพี่ชัยเลี้ยงนี่หว่าวันเนี้ย
เด้อพี่น้องไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวนะครับเด้อ
ไก่เงินเดือนเยอะๆเลี้ยงน้องเพลงบุ้งโหอะไรนะ
อากาศฝนตกฮ่องกง เสียงดังแน่
ถั่วลิสง ใส่พริกนิดนึงนะอย่าใส่เยอะเหมือนวันนั้นนะแสบ นิดเดียวพอ นะคะ ทานด้วยกันจ้ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเส้นเล็กนะคะ
แซ่บตัว
แซ่บมากไอ้เถ่า
บอกแล้วว่าอย่าไปเล่นตังกา
วันนี้เป็นวันแรงงานนะคะสุขสันต์วันแรงงานทุกท่านนะคะ
เล่นจับขาลอกเงี้ยแล้วก็ บอกแล้วอย่าไปหาเล่นมัน
ยังไม่ถึงที่จัดแรงงานเลย
ไม่ใช่แนวยิ่งฝนตกอย่างเงี้ย
ฝนตก
ฝนตกมากเลยที่ฮ่องกง ตอนนี้ก็หาอะไรทานก่อน
เล่นเงินก็ต่อสองลูกครึ่งเนาะ
กินก่อนกินก่อน
พยายามจะนี่นะ
แซ่บ
สวัสดีครับพี่น้องสุขสันต์วันแรงงานครับ วันนี้ก็มากินก๋วยเตี๋ยวกับยายนายายนากำลังไลฟ์สดอยู่นะ
ไม่น่าได้สด
อันนี้พริกเผาว่ะแกะไม่ได้แกะให้หน่อยดิ
เผ็ดมากเลยนั่นเลยค่ะ
เออ ก็มีหมูมีตับมีลูกชิ้นอ่ะ
เผ็ดมากเลยนะพริก
ตั้งตรงนี้แหละ
ระวังเผ็ดนะเถอะ
พริกเผาพี่น้องพริกเผาดูดิดูดิ ลองดูสิมันเผ็ดแค่ไหน
อย่าใส่เยอะหน้าตางเผ็ด <laughs> ขอย่านที่สุดคือการเผ็ด
กินก๋วยเตี๋ยวกินไม่เผ็ดมันไม่แซ่บคุณเนี่ย เพิ่มสีสันหน่อย
มาเด้อมาเด้อ
ร้อนๆ
เผ็ดไหมเถา บ้านน้ำแดง เพราะไอ้เถาน้ำแดงเลย
ร้อนเลย
ยายไม่เอาน้ำแดง
ทั้งร้อนทั้งเผ็ด
เผ็ด
เดี๋ยว มาครับพี่น้อง
ใส่พริกนี่ไปตั้ง5 ช้อน
มากินน้ำกันได้จ้าเด้อ วันนี้ยายนาไลฟ์สดกินก๋วยเตี๋ยว ร้านไทยในฮ่องกงอร่อยมาก
ใส่พริกเผาอร่อยนะแต่เผ็ด
ยายไม่เอา
เผ็ดแต่มันอร่อยอ่ะ
มากินผัดจ้ะ
เมนูเส้นๆก็มา ฝนก็ตกเสียงดังเลยพี่น้องกินอยู่ร้านค่ะ
ฝนตกมากเลยวันนี้ ยังไม่ถึงงานแรงงานเลย ที่เสร็จค่อยไป
ตัวอย่างใหญ่
ตัวใหญ่มาก
ชิมหมูครับ นานาหลับตากินครับ
อืม
อร่อยไหมร้าน
ยายไม่ดีกับตา
ใส่พริกเผาแซ่บๆ
เผ็ด
แซ่บ เป็นแบบ
อืม
นี่เลยฮะ ยั่วๆ
กินไปด้วยก็เติมไปด้วย
ตับ คนเริ่มเยอะแล้ว
ตอนเย็นนามาคนยังไม่ค่อยเยอะตอนนี้คนกำลังเต็มร้านเลย เผ็ดใช่ไหมล่ะ
จะอร่อย
ยายไม่เอาเผ็ด
ใส่นิดเดียวนะ
อืม
มันจะมีรสชาติแบบ อร่อยกว่ากันนะ ลองดู ยายนากลัวเผ็ดครับ กินได้ไม่ได้พี่น้องมันห่อน
ยายรู้ ยายรู้อยู่
ไปใครอ่ะ ไปใคร ไปไหน
อืม อันนี้ก็เผ็ด
โอเคครับพี่น้อง จบคลิปไปเท่านี้ครับ เสียงดังน้ำเอามากินหนักครับ
แซ่บๆพี่น้อง ใส่นิดเดียวกับเผ็ด ได้นี้สวัสดีค่ะ อร่อยอร่อย อร่อย ก๋วยเตี๋ยวไทยเราอร่อยมาก เส้นข้าวเหนียว
จะทำให้สุภาพ
ปากแดงครับ
เผ็ด
เผ็ดยังแซ่บ
ยายไม่เอาหรอก ยายกลัวเผ็ด
เน็ตไม่ดี
ไม่ดีใช่ไหม เน็ตก็เต็มอยู่เลยนะทำไมไม่ดี
อากาศ
อืม
อากาศไง
งั้นก็อันนี้ก่อนนะคะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ เขาทำให้หน่อยทำไง กดตรงไหน ให้เท่า
สวัสดีครับ ลงไหนนะครับ